สวัสดีทุกท่านจุกสันวันอาทิตย์ขอให้ทุกท่านมีความสุขเหมือนกับน้องหอยนะคะน้องหอยชูลี่รักกันปางจะคืนกินนะคะวันนี้ใครได้ชมนะคะภาพนี้ก็ขอให้ได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเป็นความสุขอย่างหนึ่งจากธรรมชาติน้องหอยน้องหอยนะคะ หอยเชอรี่หอยโขมมีก็เรียกแบบไหนก็ได้ะคะ่ะตามใจที่เราอยากจะเรียกนะคะมีทั้งน้องป้านะคะสุดสันวันอาทิ์นี่นะคะกำลังเห็นไหมคะความสุขของเขานะคะเขาอยู่ในน้ำด้วยความมีความสุขนี่ด้วยนะคะนี่น้องหอยนะคะความรักความห่วงใยอยู่ใกล้กันทําให้มีความสุขชีวิต ของน้องหอยน้องหอยน้องปลาวายวนไปมารับธรรมชาติที่มีความสุขะคะ่ะนี่ก็สวัสดีนะคะวันอาทิตย์กับทุกทกท,กท่านนะคะทั้งท่านผู้ชมและเพื่อนทุกท่านนะคะที่อยู่ในในนี้ที่เข้ามารับชมนะคะความสุขของธรรมชาติของน้องหอยนะคะ เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะเป็นธรรมชาติที่ดีๆนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีความสุขในวันอาทิตย์นี้นะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาคดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ